ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน ชุมชนหมู่แปด สะพานสูงสุเหร่าซีรอ หน่วยการเรียนรู้ สื่อสารทั่วโลก สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูสุกับศิลปะสร้างสรรค์กันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูสุมีงานศิลปะน่ารักมาให้เด็กทำกันอีกแล้วค่ะ เป็นการประดิษฐ์เครื่องมือสื่อสารจากวัสดุที่เหลือใช้ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเครื่องมือสื่อสารมีอะไรบ้างเอ่ย เครื่องมือสื่อสารที่เราใช้ในปัจจุบันนะคะ มีโทรศัพท์ โทรทัศน์ วิทยุ คอมพิวเตอร์ จดหมาย และวิทยุสื่อสารเป็นต้นค่ะ วันนี้เรามาประดิษฐ์วิทยุสื่อสารกันดีกว่านะคะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กล่องนม สอง กระดาษขาว สาม หลอด สี่ กาว ห้า ดินสอ หก สี เจ็ด ฝาน้ำ แปด ฝาปากกาไว้บอร์ด หรือว่าเด็กๆจะใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านก็ได้นะคะ ให้เด็กๆนำกระดาษขาวมาห่อกล่องนมตามครูได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้ผู้ปกครองเป็นคนทำนะคะ เจาะรูเพื่อใส่หลอดค่ะ จากนั้นนำฝาปากกาไว้บอร์ด ฝาน้ำมาติดให้เหมือนคุณครูเลยนะคะ ต่อไปเป็นการตกแต่งค่ะ เด็กๆสามารถวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนของคุณครูนะคะ เด็กๆทำเองได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะของคุณครู ของเด็กๆล่ะคะ เสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มห้องของเราด้วยนะคะ สัปดาห์นี้ครูขอจบงานศิลปะของเราไว้เท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่ แล้วมาดูว่าคุณครูจะมีงานศิลปะอะไรมาให้เด็กๆทำกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย